คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาชมสวนนงนุชที่พัทยากันค่ะ ได้มีโอกาสมาเที่ยว ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ มาเริ่มกันที่โซนแรกหลังจากที่เราซื้อตั๋วผ่านประตูเข้ามา โซนแรกนะคะเราจะเจอสวนตะบองเพชรสวนที่1ค่ะ ป้ายจะเขียนว่าตะบองเพชรก็เป็นชื่อแรกๆเลยที่คนไทยเราเรียกตะบองเพชรหรือกระบองเพชรหรือจะเป็นแคคตัสก็ได้ ในโซนนี้กระบองเพชรที่เราจะได้เห็นเยอะนะคะ ก็จะเป็นเจ้านี่เลยค่ะ ถังทอง หรือ Echinocactus grusonii รูปร่างหน้าตาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่เลยค่ะ จะลักษณะทรงกลมๆใหญ่ๆ เป็นเหมือนกับถังนะคะ อันนี้คืออายุเยอะแล้วค่ะ อายุก็ราวๆ 25-30 ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นขนาดไซส์แบบนี้ จัดเป็นหนึ่งในแคคตัสที่สวยงามและเหมาะสมในการจัดสวนมากๆ นี้ก็เป็นถังทองที่มีอายุเยอะนะคะ ตรงที่เราเห็นปุยๆขาวๆครีมๆตรงนั้นนะคะ ก็จะดูได้จากที่มีอายุเยอะแล้ว เขาจะมีปุยออกมาด้านบนค่ะ ต้นที่นกชี้อยู่นี้อายุน่าจะเกือบ 30-40 ปีแล้วค่ะ ตรงที่เป็นปุยๆสีครีมนะคะ ก็ยังมีหนามอยู่ ในโซนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน signature ของสวนนงนุชเลยก็ว่าได้นะคะ ใครมาเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปตรงโซนนี้เพราะว่ามีป้ายของชื่อสวนนงนุชด้วย โซนนี้นอกจากถังทองแล้วนะคะ ก็จะมีแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆ ไม่กี่ชนิด หลักๆแล้วก็จะมีถังทอง เป็นพระเอกของโซนนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีต้นเล็กๆอยู่ก็อดทนค่ะ ถ้าเราเลี้ยงหลายๆปีก็จะได้ถังทองต้นโตๆแบบนี้นะคะ 25-30 ปี นานหน่อยแต่ว่าสวยแน่นอน ไซส์เล็กที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่น่าจะประมาณ 6-7 ปี มีหลายขนาดเลยทีเดียวค่ะ ส่วนนี้จะเน้นที่ถังทองนะคะ จัดเป็นทรงต้นคริสต์มาสก็มีค่ะ จัดเป็นแคคตัสที่ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะได้เห็นดอก ก็ประมาณ 20-25 ปี แต่ว่านะคะ ไม่จำเป็นต้องดูดอกรูปทรงเขาก็สวยงามอยู่แล้วนะคะ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์และก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ ชุดนี้นะคะก็ประมาณ 3-5 ปีค่ะเพื่อนๆ ก็จะเริ่มออกทรงถังให้เราได้เห็นแล้วค่ะ ทรงต้นคริสต์มาสนะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นไอเดียในการจัด ถังทองจัดสวนที่บ้านของเราได้ค่ะ หรือจะปลูกกับพื้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยงาม แต่ว่าที่เขาปลูกกับพื้นเนี่ยไม่ได้พื้นราบนะคะ ก็คือยกสูงจากพื้นปกติมาเนี่ยประมาณ 60 เซน แค่โซนแรกๆนะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมากนะคะ ที่เดินเข้ามา จะเห็นได้ว่าถังทองเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับสวนนงนุชโซนนี้น่าจะเป็นสถานที่รวมถังทองที่เยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีโอกาสแวะมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่สวนนงนุชพัทยา จะมีกระบองเพชรถังทองนะคะ โซนแรกๆเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ตรงสวนแสดงตรงนี้เขาจะมีละอองน้ำปล่อยๆให้เราเพื่อลดความร้อนด้วยนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้ามากลางวันแดดร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆก็ควรที่จะสวมหมวกนิดนึงค่ะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีเฉพาะกระบองเพชรอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีพันไม้ ทั่วทุกมุมโลกหลายๆสายพันธุ์นะคะ รวมกันอยู่ ส่วนตัวนกเองชื่นชอบกระบองเพชรมากนะคะ ก็จะถ่ายเยอะกว่าพืชหรือว่าไม้สายพันธุ์อื่นๆ อันนี้ก็เป็นไม้สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ที่จัดแสดงอยู่บนทางเดินลอยฟ้า ด้านล่างก็มีไม้อีกนะคะ เพื่อนๆ เรียกได้ว่ามีไม้หลายๆสายพันธุ์ให้เราได้มาดูมาชมกันเลยทีเดียวค่ะ ที่เห็นจัดเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็เป็นพันไม้จริงๆนะคะ ซึ่งมาดัดลวดนะคะ ขดลวดแล้วก็ปลูกให้เป็นรูปหัวใจค่ะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเวลาที่ถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ สวนนงนุชพัทยานะคะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 200 บาท เด็กนะคะ ส่วนสูงไม่เกิน 140 ชมฟรีค่ะเพื่อนๆ เปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
Passing, skipping by all the words I could say just can't really seem to stay.
เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ